ไปทางนู้นเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
ไปทางนู้นเหรอ
ยังแนะนำก่อน วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วิ่งออกกำลังกาย
ออกกำลังกายใช่ไหมโหบรรยากาศดีมากเลยเนาะน้องกราฟิกเนาะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้วย โอ้โห เป็นทุ่งข้าวเขียว แถวนี้รถไม่ค่อยผ่านมาด้วย น้องกราฟิกพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็วิ่งไปทางนู้นได้เลย ไป เอาเขามีหลายมุมเนาะ โอ้โห วิ่งเร็วมาก เราเบรกก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ
ดูนั่น
อันนี้คืออะไรนะน้องกราฟิกครับ
ไม่รู้
มันคือหญ้าใช่ไหมล่ะ หญ้าโหบรรยากาศดีมากเลยเนาะ
ดูตรงนี้ที่มันออกมาเป็นสีนี้
เหรอ
สี
กราฟิกดึงออกมาได้เหรอใช่ไหม
ใช่ แต่มันดึงยาก
เหนื่อยไหมครับวิ่งเมื่อกี้ เหนื่อยอยู่เนาะ แต่ออกกำลังกายก็ต้องเหนื่อยครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งต่อแล้วเนาะ ทำไมอ่ะ เหนื่อยไหมครับน้องกราฟิก
เหนื่อย
เหนื่อยก็เดินเอาเนาะ เพราะว่าเราออกกำลังกายเราก็ต้องเหนื่อยเนาะ ครับ โอ้อากาศดีมากเลยเนาะวันนี้ เดินชิดมุมนู่นหน่อยอย่าเดินกลางทาง แต่บรรยากาศดีมากเลยเนาะน้องกราฟิกเนาะ
เดินตรง
โอ้สุดยอดเลย
ต้นตรงสีดำๆนั้นฉะนั้นแปลว่าแพ้
เหรอ เดินเหยียบให้เหยียบเส้นสีเหลืองไปเรื่อยๆนะ ตกเส้นสีเหลืองแสดงว่าแพ้นะ
แต่มันชอบ ตัวนี้ไม่ใช่แล้ว
เอ้า ทำได้ อย่าเพิ่งเดินออกไปนะมี เป็นไงบ้างครับวิ่งเมื่อกี้เหนื่อยไหม เหนื่อยแต่ร่างกายเราเป็นไงบ้างแข็งแรงโชว์กล้ามหน่อยครับ โอ้โหอีกข้างหนึ่งครับ โอ้โห อันนี้กล้ามหรือว่า อะไรครับกล้ามใหญ่มากเลยเนาะถ้าเราออกกำลังกายร่างกายเราจะแข็งแรงเนาะ งั้นเพื่อนๆก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกราฟิกเนาะ วันนี้จะจบคลิปหรือยังครับ จบคลิปแล้วทำยังไงเอ่ย บ๊ายบายสวัสดีครับแล้วก็บ๊ายบายด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะวิ่งกันต่อเนาะโอเค